สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอรายละเอียดการอัปเดต DON_RC_SDM เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคือจะไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนะฮะ เพราะว่าเป็นการอัปเดตภายในนะเพิ่มเติมการเซฟผลลัพธ์เพื่อที่จะไป Import เข้าไปในโปรแกรมที่ผมพัฒนากำลังพัฒนาอยู่นะ ชื่อว่า Don ถอด โปรแกรมถอดวัสดุนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะแถม Don ถอดในเวอร์ชัน test ไปนะฮะ ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะดึงผลลัพธ์เนี่ยมาแสดงผลนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะดูว่าเราจะอัปเดตกันอย่างไรนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ ชุดที่จะได้ไปนะครับ พอกระจายไฟล์ zip มาแล้วจะได้ชื่อว่าชุดอัปเดต DON_RC_SDM สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองขีดศูนย์ศูนย์ ข้างในก็จะมีโฟลเดอร์ตามนี้นะครับ มีวิธีการอัปเดตนะครับ ผมเขียนมาหมดแล้วนะ นะฮะ พูดง่ายๆก็คือ อย่ารันโปรแกรมในโฟลเดอร์นี้นะครับ ย้ำ อย่ารันโปรแกรมในโฟลเดอร์นี้นะ ถ้าให้ดีเนี่ยอ่านวิธีการอัปเดต และดูอื่นๆ ดูคลิปผมก่อนนะ อย่าเพิ่งรันนะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนี่ยมันจะมีการอัปเดตใหญ่อยู่นิดหนึ่งคือจะต้องใส่ default เข้าไปด้วย แล้วก็ใส่ไฟล์ภาพเข้าไปด้วยนะครับ เข้าไปในไหน เข้าไปในโฟลเดอร์เดิมนะฮะ โฟลเดอร์เดิมเนี่ยที่ที่ได้โปรแกรมไปนะครับ ของผมยังชื่อว่าชุด DON_RC_SDM อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณตั้มเขาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แต่ให้ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่มันมีเวอร์ชันอื่นอะพูดง่ายๆนะฮะ ของผมนี่อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโปรแกรม DON_RC_SDM นะครับ ถ้ายังไม่ได้อัปเดตเลยนะ ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ไปต้นมาเนี่ย ก็ก๊อปทั้งหมดเนี่ย ไปไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยนะฮะ แต่ถ้าอัปเดต หนึ่งจุดแปด ไปแล้วเนี่ย ก็เฉพาะ สอง ไฟล์เท่านั้น ก็คือ DON_RC_SDM สองขีดศูนย์ศูนย์ นะครับ กับ Don Test นะฮะ เดี๋ยวผมก๊อปเลยอ่ะอ่า มาไว้ในนี้ครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ DON_RC_SDM เนี่ยจะต้องเสียบ hard lock ถึงจะรันได้นะฮะ ถ้าไม่เสียบก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ Don Test Don ถอด Test เนี่ยรันได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเสียบ hard lock นะ เพราะว่าถ้าไม่ดึงข้อมูลจาก DON_RC_SDM มันก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> นะครับ นะวิธีการอัปเดตจะเป็นแบบนี้นะครับ นะมันจะมองไม่เห็นอะไรอ่ะ ก็เห็นที่เปลี่ยนแปลงที่ชัดๆหน่อยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ที่เปลี่ยนแปลงชัดๆก็คือ <laughs> about จะมีเวอร์ชันเขียนว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ศูนย์ นะ นอกนั้นจะเป็นการเซฟไฟล์หลังจากที่ ประมวลผลออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลไปยัง DON test DON ถอด test นะฮะเนี่ยมันจะมี คือผมจะปิดปิดไว้นะที่ยังไม่ได้ทำงานเนี่ย อันนี้แค่แสดงผลเท่านั้นนะฮะ ก็คือมีการนำเข้าผลลัพธ์จาก DON_RC_SDM อย่างนี้นะครับ คือ DON_RC_SDM เนี่ยเวอร์ชันสองอ่ะก็ปกติ นะฮะ แต่จะมีเพิ่มเติมมาคือจะไปรันใน DON ถอด test ได้ นะครับ แล้วก็ดูโฟลเดอร์อื่นนะครับ Other คือไฟล์ รายละเอียดเป็น ข้อความนะฮะ ซึ่งเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็ไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้เขียนอะไร ก็แค่ว่าบอกว่าปรับการเซฟไฟล์อย่างที่อธิบาย นะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ import example อันนี้คือสำหรับรันใน DON ถอด นะครับ คือทำไว้ดูแล้วว่า import มาให้ดูแล้วเนี่ย เนี่ยเข้าไปใน DON ถอดนะครับ แล้วก็ นำเข้าผลลัพธ์เนี่ย เราสามารถที่จะ ดูข้อมูลแบบนี้นะฮะ เป็นตัวอย่างได้ นะครับ เปิดดูตัวอย่าง เนี่ย มันก็จะรันใน อันนี้รันใน DON ถอด นะครับ ตัวอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ศูนย์ DON_RC_SDM ก็จะมีคอนเซปต์เท่านี้นะครับ สั้นๆนะย้ำ อย่ารันโปรแกรมในโฟลเดอร์ชุด ที่ให้ไป ให้ไปก๊อปไว้ใน โฟลเดอร์ เก่าก่อนนะฮะ ดูอีกที <laughs> ผมต้องย้ำหลายหน มันจะต้องมีสไตล์ของมันอยู่นะ นิดหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวนะฮะ ชุดโปรแกรม อ๋อ นี่นะฮะ ได้โฟลเดอร์นี้ไป แต่อย่ารันในโฟลเดอร์นี้นะครับ อย่าโฟอย่ารันในโฟลเดอร์ชุดอัปเดต DON_RC_SDM สองขีดศูนย์ศูนย์ แต่ให้ก๊อปสองไฟล์เนี่ยนะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ก๊อปเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะ อ่ะถ้าก๊อปเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด แล้วเนี่ยดูวิธีการอัปเดตนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ก๊อปเนี่ยก็ต้องก๊อปทั้งหมดเลย ไปไปวางนะ ถ้าก๊อป ถ้าเคย อัปเดตเวอร์ชัน ล่าสุดคือ หนึ่งจุดเก้า แล้วอะ อัปเดตเวอร์ชันไล่ตามลำดับมาเนี่ย ก็เอาเฉพาะ สอง ไฟล์นี้ DON_RC_SDM สองขีดศูนย์ศูนย์ กับ DON ถอด test เท่านั้น นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งอธิบาย DON ถอดนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ